ทุกคนนี้พามาดูยาสีฟันในตำนาน เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มีมาแล้วกว่า ร้อยสามสิบ ปีนะ เออ นี่ เขาบอกว่าเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะ โอ้โห ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย สุดยอดมากเลยอะ ปัจจุบันนี้ก็ยังผลิตอยู่นะทุกคน อันนี้สูตรฟันขาวมีหลายสูตรเลยนะ อันนี้สูตรแบบเฟสสดชื่นนะ เออ ฟันขาวเหมือนกัน อันนี้อีกสูตรหนึ่ง แต่ใดๆคือสะดุดตาเพราะว่าอะไร เพราะว่าชุดเขานะทุกคนดูสิ เป็นแบบโอ๊ยหนุ่มฝรั่งเศสจ๋าเลยนะ โอเค นี่นะเขาก็จะมีเขียนอธิบายอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนผสมส่วนผสม อันนี้เขารู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นภายใน สาม วันนะทุกคน โอ้ สุดยอดมากๆเลย มีใส่แบบหอไอฟงไอเฟลเข้าไปด้วยนะดูสิ เออ ไปลองใช้ดูนะทุกคน ไปตำราคาก็อยู่ประมาณนี้นะ สะ อ่า สี่ยูโรแหละ